สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Kawasaki Z พัน ครับ โอ้โหเป็นตัวพันตัวหนึ่งเลยนะ ที่หลายคนมองว่าอยากจะอัพ ผมว่าราคาดีด้วย วันนี้ได้รับเกียรติจากน้องเคนครับ รีวิวเจ้า Z พัน ตัวนี้ครับ หน้าเอเลี่ยนนะ โอเคครับ เริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นรถปีอะไรครับน้องเคน
รถปีสิบเก้าครับสีใช่เป็นสีสีดำดำด้านทั้งคัน
ปีสิบเก้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถือนะ
อ๋อครับผม
ครับทำอะไรมาบ้างครับ กันสะบัดที่พี่เห็น
ก็ ใช่การสะบัดการสะบัดนี้ได้มาจากรุ่นพี่ในกลุ่มครับ
อืม
อันนี้ได้มาเจ็ดพันเป็นตัว ไอซี
ครับ
ครับผมตัวท็อป
ครับ
พร้อมขาขาอีกพันพันเดียวนี้รุ่นพี่รู้จักกันให้มาเหมือนกันพี่
อืม
คาร์บอนวูดชิ้นเดียวเองพี่คาร์บอนที่ทั้งทั้งคันนะ <laughs> แล้วก็น็อต จากร้าน J ไทเทโบ
อืม
เป็นน็อตไทเทเนียมเกรดห้า
ครับ
ประมาณสี่สิบสี่ตัวทั้งหมดในรถคันนี้
โอ้ทั้งทั้งคันสี่สิบสี่ตัวครับ
ยังไม่ทั้งคันพี่ อันนี้แค่แบบแค่ไล่มาแค่ส่วนส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม
อืม
แล้วก็มีแค่แปดกล่อง ครับผม
โอ้โห โอเคครับ มาต่อกันที่ท่อครับ
ครับผมท่อเป็นท่อสามนิ้วครับของ
น้องเคน
Dynamic เป็นปลายไทเทเนียมครับผม
อืม
แล้วก็แบบไม่มียาแก้วเลยที่คอเอาออกครับ
อืม
จะได้แบบเสียงแบบในแบบแบบยังไงวะ
ไม่มีใยแก้ว ไม่มีแชทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตอนแรกมันมียาแก้วตรงนี้ครับ
ครับ
ใช่แล้วคอมันจะบีบเหลือแค่รูสองสองจุดห้านิ้ว แต่ว่าเสียงมันแบบ
อืม
มันยังไม่บ่งบอกว่ามันเป็นตัวพันนะพี่ เสียงมันจะเงียบมากเลยผมเลยเอาออก
โห
<laughs> ใช่พี่แล้วเสียงมันก็จะลั่นๆหน่อย
อืม
แล้วก็มีกระปุกน้ำมันเบรกเป็นกระปุกของ แซด เอ็กซ์ สิบ ครับเป็นของปั๊มหน้าแต่ผมมาแปลงใส่
อ๋อ
Z พัน
โห สวยมากครับ
ใช่พี่ แล้วก็เป็นน็อตไทเทยึดเหมือนกัน
<chuckles>
เพราะว่าจะได้แบบให้ดูเข้ากับแบมโบ้หน่อย
อืม
พักเท้าหรืออะไรเงี้ยผมไล่หมดเลยพี่ไทเท
อืม
ใช่ แล้วมีกันล้ม อาร์ เอ็น จี
ครับ
อันนี้ได้มาจากลูกพี่คนรู้จักกันพี่พันพันห้า
อืม
ใช่ แล้วก็มีน็อตเนี่ยอันเล็กๆน้อยๆผมก็จะเก็บหมดเลย ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
ครับ
ตามซอกตามอะไร
อืม
ครับผม นี่ก็เป็นชื่อร้าน ถ้าใครสนใจน็อตก็ติดต่อได้พี่ เจไทเทโบ
อืม
แต่ร้านอยู่
ราคากันเอง
ใช่ราคากันเอง
ครับ
ถ้าคุยถูกคออาจจะได้ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนพี่รับประกัน
อ๋อ
ใช่แต่ ราคาแบบอาจจะบอกไม่ได้พี่ว่า อ่าก็ต้องแล้วแต่แบบ
ครับ
ความสนิท <laughs> ด้วยแต่นี้ผมได้มาในราคาแบบสปอนเซอร์
อืม
ใช่เขาแบบสนับสนุนให้
เนี่ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะไปไล่ของผมเหมือนกันนะครับ เนี่ย
<laughs> ถ้าถ้าถ้าดูตรงนี้ดี
เนาะ ให้น้องเคนแนะนำ
อันนี้เป็นแบบรายละเอียดเล็กน้อยๆก็คือโลโก้ร้าน
อ๋อ
โลโก้ร้านที่หัวน็อตใช่เป็นงานเลเซอร์พี่สวยๆมีทุกสี
เลเซอร์อะครับ โอ้โห
แต่อยากได้น็อตตัวไหนตอนนี้ก็สั่งตัวนี้อยู่ แต่ของยังไม่มา เป็นน็อตฝาฝาเติมพี่เป็นหัวดอกไม้กำลังสั่งอยู่
อืม สุดยอด ผมว่ามันดูแบบ โฉบเฉี่ยวมากเลย คือจริงๆแล้วผมเนี่ยอยากได้มากเลย Z พัน เนี่ย เอาไปเอามาโดน Z X สิบ ยังไงก็ไม่รู้ โดนเซลล์ปั่นครับ ผมว่าราคามันดีแล้วก็มันแบบมันน่าจะขี่ง่ายครับ
ใช่ มันเป็นเซตมันเป็นเหมือน naked ตัวพันที่ผมว่าคันมันเล็กนะ
Okay.
แบบถ้ามองเผินๆนะถ้าคนไม่ไม่รู้เรื่อง Bigbike อ่ะ จะมองว่าเป็นแค่หกห้าศูนย์หรือแปดร้อยอะไรเงี้ยพี่
ครับ
ใช่ว่าคันมันจะดูเล็ก เล็กกว่าตัวพันแบบ naked ทั่วไปพี่
อืม เดี๋ยวมาดูกันแผงหน้านะครับ ชุดปั๊มแล้วก็มือคลัตช์นี่เป็นของอะไรครับน้องเคน
อ๋อ ปั๊มเป็นของ Brembo ครับ Corsa Cotta เบอร์สิบเก้าปรับโหมดได้ sport normal race ครับผมแล้วก็เป็นพวกน็อตไทเทประดับสวยๆครับ ก้านไทเท แล้วก็ข้างซ้ายเป็นคลัตช์ของ ที ดับเบิลยู เอ็ม พี่ อันนี้ราคาไม่ไม่ค่อยแรง แต่เนี้ยคู่เนี้ยผมได้มาจากคนรู้จักกัน ซ้ายขวา แปดพันห้า
อ๋อนี่คู่คู่หนึ่งแปดพันห้าเหรอน้องเคน
ใช่พี่ ใช่พี่ พร้อมไล่น้ำมันเบรกเลยเขาใส่ให้เลย
โอ้โห
ใช่ แปดพันห้าก็ได้มาจากคนรู้จัก
ราคาโคตรดี
ใช
<laughs> อิ่จฉาเลยเนี่ย โอ้โห
<laughs> แล้วก็ไล่น็อตเก็บนิดๆหน่อยๆพี่
อืมครับ
<laughs> พวกน็อตหลังประกับอะไรผมก็จะค่อยๆไล่เก็บหมดเลย ใช่
มือคลัตช์นี่มันปรับได้ครับน้องเคน
ก็ปรับได้แค่ความห่างเฉยๆครับแต่ปรับเอ่อ
อ๋อ
นิ่มแข็งอะไรไม่ได้ แค่ได้ระยะห่างเฉย
Okay.
อ๋อยางเนี่ยเหรอครับน้องเคนยางนี่เป็นยางของอะไร
ใช่ ยาง ยางอันนี้ผมเป็น Pirelli Rosso สี่พี่ ใส่เป็นแบบ คันแรกๆเลยครับพี่ เพราะว่าโทรไปคือยังไม่มีที่ไหนขายเลย แล้วพอดีได้ร้านซุด ร้านซุดคือมีของพอดีปุ๊บ เข้าแบบเอ่อแบบว่า เข้าเย็นวันนี้พรุ่งนี้เช้าผมเข้าไปใส่เลย
อืม
ใช่พี่เป็นคันแรกๆเลย แล้วก็พร้อมได้พรมมา เขาบอกว่าเป็นคนแรกที่ได้รับเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่พี่
เป็นโปรโมชั่นแถมมากับยางใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พี่ ซื้อแรกซื้อราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
ถ้าเป็นสี่ร้อยเก้าเก้าจะได้เป็นผ้าคลุมรถ
อืม
แต่ผมว่าพรมมันน่าจะโอเคกว่า
ยางนี่เป็นยางไซส์อะไรครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับ
ตอนผมไปดูมันมีแค่ ไซส์นี้ไซส์เดียวคือร้อยเก้าสิบ
อืม
แต่แต่ใจอยากไปสองร้อยพี่ ใช่แต่ว่าได้ร้อยเก้าสิบมา
อืม
แต่ก็โอเคพี่ เพราะ
แต่ก็จะจะเต็มซุ้มแล้ว
ใช่พี่ แต่ถ้ามองมองเทียบกับร้อยเก้าสิบของเดิมรถนะ ผมว่าอันนี้มันจะดูแบบ
อันนี้เต็มกว่าอ๋ออันนี้อันนี้เล็กกว่า
ดูเล็ก อ่า ใช่ถ้าถ้ามองถ้ามองจากจากด้านนี้นะพี่
ครับ
เหมือนมันทำหลังเต่ามานูนอะแล้วมันทำให้ดูเหมือนยางมันมันเล็กลง
อืม ดู อืม
ใช่ถ้าของเก่ามันหลังเต่ามันจะไม่ค่อยสูงมาก แต่ผมว่าดีนะ มันดูดโค้งด้วย นี่น่าจะวิ่งยังไม่ถึง ยังไม่ถึงสองพันโลเลยพี่ ยางเพิ่งใส่มา
ใหม่ใหม่มาก
ใช่ เพราะส่วนใหญ่ใส่จอดครับ
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ขับ
แล้วก็ท้ายสั้นเนี่ยแหละครับ เป็นแบบพับได้ป่ะครับ
อ๋อใช่เป็นพอพับได้ครับพี่ของ Seven Speed อันนี้ราคาไม่ไม่ค่อยแรงพี่ประมาณสองพันกว่าบาทพร้อมกรอบป้าย
อืม โอ้แข็ง
แต่แต่แต่แน่นใช่ใช่แน่นแน่นมากพี่ต้องต้องดึงแรงๆเหมือนกัน
โอ้
ใช่แต่ไฟไฟไฟท้ายนี่ไม่ใช่ของ เอ็ม ดี นะพี่เห็นดำๆอันนี้เป็นแค่ฟิล์มเฉย
อืม อ๋อแต่เป็นของเดิมแต่ไปติดฟิล์มอะครับ
ใช่เป็นของเดิมหุ้มฟิล์มเฉยๆว่าได้รถมาผมไม่ชอบแบบไฟท้ายเป็นสีแดง
อืม
ใช่ผมเลยไปให้ให้เขาหุ้มฟิล์มมาด้วยเลยใช่
สวยมากดูดุดันครับ มันเข้าไปกับรถหมดแล้ว รถก็สีดำด้านโหมันบ่งบอกถึงแบบบุคลิกภาพของเจ้าของนะ ขับรถดำด้านเนี่ยโอ้ดุดุนะอืม
เป็นคนชอบชอบสีดำอะไรด้วยพี่รถทุกคันในบ้านจะเป็นสีดำหมดเลย
อืม อืม
<laughs> ว่าสีดำมันดูแบบมันจะไปแต่งสีไหนคือมันมันมันได้หมดอะพี่ใช่
เออพี่พี่เห็นกาดหม้อน้ำในกาดหม้อน้ำของอะไรครับ
อ๋อ กาดหม้อน้ำนี้น่าจะซื้อมาตั้งแต่ออกรถเลยพี่มันเขียน Kawasaki แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเป็นงานของอะไร
อ่า
ใช่ตอนนั้นน่าจะได้มาไม่ถึงพันด้วยพี่ใช่ได้ได้ได้มาจากคนรู้จักกันไม่ถึงพันน่าจะประมาณห้าหกร้อยซื้อมาใส่เองใช่ว่าตอนนั้นใส่แค่ว่าต้องการแค่ว่าไม่ให้ไม่หินมันมันกระเด็นโดนก็พอใช่เพราะถ้าถ้าโดนถ้าโดนโดนรั่วมาทีนึงก็น่าจะอ่วมอยู่พี่ <laughs> ก็เลยใส่ก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยก็ใส่ตั้งแต่ออกรถมา
อืม
สองสามปีก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ <laughs> ใช่พี่
แล้วตัวตัวอกล่างนี่เขาเป็นของของของเดิมเลยเหรอครับแต่แต่ถ้าพวกแบบ
ของเดิมเลยพี่ใช่
Z เก้าร้อยอะไรอย่างงี้เขาไม่มีให้
ใช่ใช่ไม่มีครับ Z พันก็คือมีอกมาแต่บางคนเขาแบบถ้าอยากโชว์ท่อเขาก็จะถอดออกหรือไม่ก็จะใส่อกสนามกันถ้าอกสนามก็จะยาวมาหน่อยแต่ผมว่าอย่างนี้มันมันดูแบบมันไม่ค่อยเยอะเลยพี่แบบโล่งๆได้เห็นแบบผมชอบแบบงานเรียบๆมากกว่า <laughs> แบบไม่ค่อยแบบชอบอะไรที่มันแบบทำให้รถดูแบบดูใหญ่ขึ้นนะพี่
อืม อื ม อืม
ใช่
โหหน้าเอเลี่ยนโคตรหล่อครับผมโคตรชอบเลยรุ่นเนี้ย
ใช่เลย แล้วก็มีปรับปรับองศาแฮนด์ใหม่ให้แบบ
อ๋อใช่ใช่
ให้มัน ลงมาอีกหน่อยเพื่อแบบถ้าของเดิมมันจะถ้าสังเกตดีๆมันจะเป็นเหมือนปีกนกแบบ
อืมเดี๋ยวมาดูข้างหลังครับ
ปีกนกขึ้น ใช่ถ้าอันนี้มันมองมันมันจะเหมือนของแต่งอะพี่แต่จริงๆไม่ใช่ก็คือแฮนด์เดิม
อืม
เพราะมีบางคนเขาบอกว่าถ้าใส่แฮนด์แต่งอะบางทีถ้าล้มมาเงี้ยแฮนด์มันหักแฮนด์มันอะไรเงี้ยพี่แล้วพอดีพี่รู้จักกันก็เลยปรับองศาแฮนด์ให้ใหม่แล้วก็โหลดโช้คหน้ามาประมาณนิ้วกว่า
อ๋อ
ใช่พี่
ว่าแล้วมันดูต่ำๆหมอบๆหน่อยครับ
ใช่หน้ามันจะแบบทิ่มลงให้แบบมันเข้ากับอ่าพวกไฟหน้าพี่ไฟหน้ามันทิ่มลงใช่ไหมผมก็โหลดโหลดให้มันทิ่มลงตามมันจะได้ดูแบบ slope ไปข้างหน้าเยอะ
ครับ
ใช่พี่
แล้วก็ทำให้ท้ายมันโด่งขึ้นด้วยนะครับ
ใช่พี่
อืม โอเค ประมาณนี้แหละครับ คันนี้เดี๋ยว
Okay.
ฟังเสียงท่อกันดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องเคนสตาร์ทให้ฟังดีกว่าครับ มาครับฟังเสียงกันดีกว่า ท่อ Dynamic ใช่ไหมครับน้องเคน
ใช่พี่ Dynamic เป็นปลายไทเท
ปกตินี่มันออกคู่นะ แต่ว่าอันนี้มาท่อเดียว
ใช่แต่ ใช่ทรงเดี่ยวมันรีดม้าได้ดีกว่ามีเวลาขึ้นขึ้นไดโน่
อืม โอเค ฟังเสียงกันครับทุกคน โอ้โห โอเคโหยเสียงมันเหมือนจะนุ่มนะ แต่พอเบิ้ลปุ๊บไม่นุ่มแล้วครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวน้องเคนอนุญาตให้ผมได้ขับขี่ดูครับ Kawasaki Z1000 โห เป็นรถที่แบบหลายๆคนน่าจะมองมองอยู่ครับ คนที่อยากจะอัพซีซีนะ ผมก็แนะนำเลยครับ ราคาดีสวยโฉบเฉี่ยวดุดันหน้าเอเลี่ยนครับ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวไปต่ออีก part หนึ่งนะ ติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ คลิปที่ขี่ไปอีกอีก part หนึ่งนะทุกคน โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ